นี่คือบรรยากาศนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนางสาววิลาวัลย์หรือว่าที่เรารู้จักกันในหน้าข่าวตอนนี้โด่งดังมากๆสีกากอล์ฟค่ะเดินทางไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกพร้อมคัดค้านการประกันตัวนะคะเหตุผลที่คัดค้านการประกันตัวคือเจ้าหน้าที่เกรงว่าผู้ต้องหาหรือว่าสีกากอล์ฟอาจจะหลบหนีรวมทั้งยังมีความเชื่อมโยงกับคดีอื่นๆที่น่าจะมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากและมูลค่าความเสียหายสูง สีกากอล์ฟถูกดำเนินคดีตอนแรกตามหมายจับเนี่ยโดนสามข้อหาหนักๆนั่นก็คือคดีทุจริตและประพฤติมิชอบสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนี่กรณีข้อหาที่หนึ่งข้อหาที่สองคือข้อหารับของโจรและข้อหาที่สามคือข้อหาฟอกเงินนะคะ ซึ่งตลอดการควบคุมตัวค่ะนี่คุณผู้ชมดูจากภาพได้เลยสังเกตสีกากอล์ฟแม้ว่าเราจะเบลอหน้านะคะแต่นักข่าวก็รายงานออกมาว่าสีกากอล์ฟสีหน้าเคร่งเครียดไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนไม่ได้พูดจาให้สัมภาษณ์อะไรเพียงแต่ยกมือไหว้แล้วก็รีบเดินไปขึ้นรถตู้ของทางตำรวจค่ะ และนอกจากสามข้อหาที่โดนหมายจับไปรอบแรกนะคะคุณผู้ชมจากการสอบปากคำ ตำรวจแจ้งข้อหากับสีกากอล์ฟเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคือข้อหาฉ้อโกงรีดทรัพย์แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคดีที่อยู่ระหว่างจ่อจะยื่นเป็นข้อกล่าวหาสีกากอล์ฟเพิ่มคือคดีที่อดีตพระครูสิริวิริยธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรเข้ามาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับสีกากอล์ฟฐานรีดเอาทรัพย์และทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ ซึ่งทั้งสองคดีนี้ตำรวจบอกว่ามีเส้นทางการเงินเป็นหลักฐานที่ชัดเจนค่ะ ก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยว่ากองปราบปรามมีสองคดีที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะคือคดีฉ้อโกงจากการที่อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรพบพฤติการของสีกากอล์ฟหลอกลวงอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรว่าป่วยแล้วก็มาขอยืมเงิน สี่แสน บาทมีการโอนเงินแบบที่เห็นชัดเจนเลยสองครั้งครั้งแรกเนี่ยโอน สามแสน กับอีกยอดหนึ่งโอนไปอีก หนึ่งแสน รวมเป็น สี่แสน บาท แล้วต่อรองเงินก้อนนี้แลกกับการมอบหลักฐานกรณีอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรมีความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรเป็นผู้เข้าแจ้งความร้องทุกข์โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่มีการร้องเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนจะรื้อคดีนี้กลับขึ้นมาทำใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ำนะคะว่าคดีนี้ก็มีหลักฐานเส้นทางทางการเงินที่ชัดเจน
อืม ครับ
ส่วนอีกคดีหนึ่งรีดเอาทรัพย์ที่สีกากอล์ฟตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่แล้วค่ะเพราะว่าสีกากอล์ฟมีความเชื่อมโยงกับอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารในเชิงชู้สาว แผนประทุษกรรมคือเริ่มมีความตีซีสนิทสนมแล้วก็ทำทีจะขอยืมเงิน
อืม
มีหลักฐานเส้นทางทางการเงินจากอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรโอนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟ แปดพัน บาทซึ่งสีกากอล์ฟอ้างว่าจะนำเงินก้อนนี้ไปใช้ลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับเซรามิก โดยสำหรับการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของพระชั้นผู้ใหญ่ที่ผิดหลักพระธรรมวินัยนะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยักยอกเงินวัดหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวัดเนี่ยนะคะ ตามขั้นตอนแล้วจะเป็นความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.แต่ถ้าหากเป็นความผิดอาญาที่เกี่ยวกับสีกาหรือบุคคลอื่นๆคือไม่เกี่ยวข้องกับพระไม่เกี่ยวข้องกับวัดอย่างเช่นในส่วนของคดีฉ้อโกงคดียักยอกทรัพย์ก็จะเป็นหน้าที่ของกองปราบปรามในการดำเนินคดีซึ่งขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์ในข้อหาอื่นกับสีกากอล์ฟเพิ่มเติมค่ะ
อืมคือตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปตรวจภาพหรือว่าคลิปที่เจอในโทรศัพท์มือถือของสีกากอล์ฟเนี่ยครบหรือยังหรือว่าผู้เสียหายที่เป็นพระเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กันหมดแล้วหรือยัง
อืมคือภาพก็เยอะมาก แปดหมื่น กว่าภาพคลิปอีกหลายพันคลิปนะคะ
อืมใช่ฮะ ครับ